สวัสดีค่ะ อยู่กับ SeptembeR นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ เนื่องจากตอนนี้มีกระแสหนึ่งที่มาแรงมากๆนั่นก็คือการไปอยู่ต่างประเทศนะคะ การไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยอาจจะเป็นความฝันของใครหลาย ๆ คนเลยเนาะ อยากจะลองสัมผัสชีวิตที่แปลกออกไป อยากจะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ การเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ มันอาจจะไม่ทำให้เราอยู่ที่นั่นตลอดไปหรือแบบถาวร แต่ว่าการไปอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งไม่ว่าจะมากหรือน้อย มันก็ทำให้เราได้เห็นอะไรใหม่ ๆ ได้เปิดความคิด ได้เปลี่ยนมุมมองเนาะ แล้วความคิดต่างๆ ที่เราได้กลับมาเนี่ย มันก็จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ซึ่งเซฟเองก็เคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเหมือนกัน แล้วก็ได้สัมผัสตรงส่วนนั้น ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ
ขอเสริมหน่อยนะคะว่าการไปแลกเปลี่ยนตอนมัธยมปลายเนี่ยก็ไม่ได้เป็นทุกอย่างของชีวิตขนาดนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนน้องๆคนไหนมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ไม่ได้ไปนะตอนนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าในอนาคตวันหนึ่งข้างหน้า เราจะไม่สามารถไปได้นะคะ ยังมีช่องทางหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราอะได้ไปต่างประเทศ วันใดวันหนึ่งอาจจะได้รับโอกาสได้รับทุนการศึกษาแบบเต็มจำนวนในการไปเรียนไปอยู่ต่างประเทศแม้กระทั่งการไปทำงานก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้ก็ขอให้ใช้เวลาตรงเนี้ยช่วงเนี้ยนะคะ ฝึกฝนพยายามฝึกภาษา ใช้ภาษาจนชำนาญเลยเนาะเพื่อการเสริมทักษะของตัวเองอะให้มากยิ่งขึ้นเพื่อโอกาสมาถึงแล้ว เราจะได้พร้อมคว้าไว้แบบเต็มที่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน
เซฟไปมากับโครงการ AFS นะคะ ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศอเมริกามาเป็นระยะเวลาประมาณ 8 เดือนนะคะ กลับมาก่อนเนื่องจากมีการระบาดของโควิด-19 เกิดขึ้น โดยโครงการนี้เนี่ยจะเปิดรับสมัครทุกๆ ช่วงต้นปีนะคะของทุกปี ซึ่งปีนี้เนี่ยจะเปิดรับสมัครวันที่ 17 พฤษภาคมถึง 12 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ เพราะงั้นน้องๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็ปรึกษากับทางบ้านไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะดีที่สุดนะคะ จะได้สมัครให้เสร็จเรียบร้อยอย่างรวดเร็วนะคะ ถามว่าเลือกประเทศยังไงนะคะ ให้เราเลือกประเทศอันที่เราชอบเอาไว้อันดับหนึ่งเนาะ ซึ่งเซฟก็เลือกอเมริกาไปจริงๆ อยากเลือกฝรั่งเศส แต่ว่าอายุเกินก็เลยไม่สามารถไปได้ ดูเงื่อนไขดีๆ เพราะว่าแต่ละประเทศอะเขาจำกัดอายุนะ ถ้าแบบไปฝรั่งเศสอะเราต้องแบบไม่ไปอายุ 18 ที่นั่นอะแต่เซฟอะจะต้องไปอายุ 18 ที่นั่น เพราะว่าเซฟเกิดปี 44 แล้วตอนไปอะมันอยู่ม.6 แล้ว เท่ากับว่าเซฟอะต้องเปลี่ยนอายุเป็น 18 ที่ฝรั่งเศส ซึ่งเขาแบบไม่อนุญาตตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคะ ก็จะมีข้อจำกัดแตกต่างกันออกไปนะ แนะนำให้ไปแลกเปลี่ยนช่วงประมาณม.4 ม.5 กำลังปลอดภัยกับอายุที่แบบเฮ้ยมันคงไม่เกินข้อจำกัดของเขานะคะ ก็เลือกประเทศที่เราสนใจที่เราชอบไว้นะคะ ก็จะ list ไป 1 2 3 4 5 ประเทศอะประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนที่เราจะได้ list ประเทศเนี่ยเป็นตอนที่เราอะรู้ผลว่าเราอะสอบผ่านข้อเขียนแล้วนะคะซึ่งการรับสมัครปีนี้เนี่ยจะจัดแบบออนไลน์เท่านั้นนะคะ ไม่มีการส่งเอกสารด้วยตัวเองเนาะ เพราะว่ามีโควิด-19 ระบาดนะคะ พอเรากรอกเอกสารทุกอย่างเสร็จส่งข้อมูลทุกอย่างไปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็รอวันที่จะต้องสอบข้อเขียนนะคะ ซึ่งข้อเขียนของ AFS เนี่ย มันจะอารมณ์ประมาณ O-NET มี cloze test มี conversation มี reading ทั่วๆไปของข้อสอบภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปเนาะ ซึ่งการสอบเนี่ยในปีนี้จัดขึ้นในวันที่ 18 กรกฎาคมนะคะ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นด้วยเนาะว่าจะดีขึ้นไหมนะคะ พอสอบเสร็จปุ๊บเราก็รอผลแบบสวยๆได้เลยนะคะ ซึ่งผลจะประกาศในวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ จากนั้นถ้าเราผ่านข้อเขียนเนี่ยมันก็ต้องเข้าไปสู่ขั้นตอนการสัมภาษณ์ ซึ่งการสัมภาษณ์นะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ 8 สิงหาคมนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นเช่นเคยว่าจะสามารถจัดการสอบสัมภาษณ์ได้ไหมการสอบสัมภาษณ์นะคะ จะแบ่งเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ซึ่งเป็นการสัมภาษณ์ที่บอกได้เลยว่าสนุกมากๆ แล้วก็ไม่เหมือนใครที่ไหนแน่นอน ช่วงเช้าเป็นกิจกรรมกลุ่มใช่ไหมเขาก็จะคละนักเรียนออกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มคละประเทศด้วยนะ ไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยใครเลือกประเทศไหนไปบ้าง ก็จับมารวมกันหมดเลยนะคะ แล้วก็จะได้เจอเพื่อนๆที่มีความฝันอยากจะไปแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เป็นการพบปะพูดคุยแลก contact ต่างๆ สามารถทำได้นะทุกๆการขยับของเรานะตอนนั้นน่ะกรรมการจะคอยให้คะแนนตลอดว่าเฮ้ยเรามีความสามารถในการคุยกับคนอื่นไหมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นไหมเราแบบปรับตัวได้ไวมากน้อยแค่ไหนนะคะเขาก็จะคอยพิจารณาอยู่ข้างๆอยู่อย่างห่างๆอยู่ใกล้ๆก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งกิจกรรมการทดสอบอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเจอ challenge ต่างๆ การทำละคร การ present ซึ่งเราต้องทำทั้งหมดเนี้ยให้เพื่อนๆทั้งหมด แล้วก็ให้คณะกรรมการทุกท่านได้ฟัง ตอนทำกิจกรรมแบบกลุ่มอะเซฟรู้สึกสนุกมากๆ เพราะว่าได้เจอเพื่อนที่หลากหลาย ได้เจอรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเซฟอะตอนนั้นก็อายุเยอะสุดในกลุ่ม มันก็สนุกมากๆนะเราก็พูดคุยกันแล้วทุกวันนี้เราก็ยังแบบติดต่อกันอยู่เลย แม้จะเป็นแค่การสอบสัมภาษณ์แบบกลุ่มอะแต่ว่าเราก็ยังสามารถ keep ความสัมพันธ์นั้นไว้ได้ ก็เป็นการได้มิตรภาพเพิ่มที่ดีนะคะ กับการไปแลกเปลี่ยนเห็นป่าว่าขนาดยังไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนเลยแล้วก็สามารถได้พบปะผู้คนมากมายขนาดนี้เนาะสนุกมากๆกับกิจกรรมช่วงเช้านะคะ ไม่อยากให้พลาด ต่อมานะคะ เป็นการสอบสัมภาษณ์ช่วงบ่ายก็จะเข้าสู่บรรยากาศโหมดที่จริงจังมากๆ ถึงมากที่สุด เพราะว่าเราต้องทำการสัมภาษณ์กับกรรมการแบบตัวต่อตัวนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีการสอบข้อเขียนเกิดขึ้นเหมือนการเขียน essay บทความอะค่ะว่าทำไมเราถึงอยากไปแลกเปลี่ยนมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละปีนะว่าหัวข้อจะได้อะไรยากง่ายก็อยู่ที่แต่ละปีเลยนะคะสัมภาษณ์แบบกรรมการตัวต่อตัวเนี่ยเขาก็จะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แล้วเขาก็จะให้เราแบบแนะนำตัวถามว่าเลือกประเทศที่ไหนไปถามคำถามที่ค่อนข้างท้าทายความคิดเราพอสมควร ถามว่าเราจะ handle กับปัญหาต่างๆ ที่เจอที่นั่นยังไง เราจะอยู่ได้ไหมถ้าเจออย่างนั้นอย่างนี้เราจะปรับตัวยังไง เหมือนถามคำถามที่เราเองก็ไม่นึกว่าเขาจะถามอะแต่เราก็ต้องตอบไปตามความคิดเห็นของเรา แต่ว่าก็ไม่ได้ตอบตรงๆนะ บางอย่างเราก็ต้องตอบเหมือนกับแบบฝืนความรู้สึกนิดนึงว่าเราสามารถอยู่ได้นะ เพราะว่ากรรมการเขาก็ต้องการจะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองอะว่าเราแบบจะไม่กลับมาก่อนโครงการจบ เพราะว่าเด็กบางคนนะก็กลับมาก่อนที่โครงการจะจบนะ เพราะว่าบางคนก็อยู่ไม่ไหว รู้สึกว่ามันหนักรับมือยากกับต่างๆ ต่างครอบครัวต่างสังคมอะมันก็ต้องอาศัยการปรับตัวที่มากถึงมากที่สุดนะคะ กับการไปอยู่ต่างประเทศ เทคนิคนะคะ ในการสอบสัมภาษณ์ก็คือตอบแบบมั่นใจ มุ่งมั่นสบตากรรมการแล้วก็ไม่แบบลอกแลกหลุกหลิกอะไรเงี้ยไม่หลบตากรรมการแล้วก็ตอบให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถตอบได้นะคะแค่นี้เราก็จะมีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนแบบเลิศๆแล้วค่ะ
บางคนน่ะก็จริงจังมากๆถึงขั้นที่แบบถือ portfolio ไปทุกคนแล้วก็ถือเครื่องดนตรีเพื่อโชว์ความสามารถต่างๆแต่ละคนคือจริงจังมากๆแบบมากมากๆแล้วเซฟแบบไม่รู้ว่าต้องทำแบบนั้นด้วยเหรอก็แบบไปแต่ตัวนะแบบไม่มีอะไรเลยแล้วแบบความสามารถพิเศษก็คือไม่ได้คิดว่าต้องเตรียมมาเซฟก็เลยร้องเพลงลอยกระทงมั้ง <laughs> เป็นการโชว์ความสามารถที่แบบอะไรก็ไม่รู้แต่คิดว่าเป็นสิ่งเดียวอะที่นึกออกนะตอนนั้นคือเทียบกับคนอื่นที่มี portfolio ที่ผลงานว้าวมากๆบางคนก็คือเล่นดราม่าโชว์ตรงนั้นอะเล่นละครร้องโอเปร่าต่างๆทุกคนทุ่มสุดตัวนะคะเพื่อการได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเห็นปะทุกคนมีความมุ่งมั่นมากๆเราจะได้สัมผัสถึง passion ของผู้คนรอบๆได้เจอสังคมได้เจอคนที่มีความคิดแบบว้าวๆหลายคนมากเลยนะคะก็เป็นเรื่องดีมากๆเลยนะแค่ไปสอบสัมภาษณ์อะก็ได้เจออะไรที่แบบว้าวมากๆแล้ว
พอสัมภาษณ์เสร็จนะคะ ก็จะเข้าสู่การเขียนข้อเขียนก็คือการเขียน essay บทความขึ้นอยู่กับหัวข้อของแต่ละปี ซึ่งหัวข้อที่เซฟเจอเป็นหัวข้อที่ถามว่าทำไมถึงอยากไปแลกเปลี่ยนแล้วจะทำตัวยังไงในฐานะคนไทยเหมือนกับจะไปเผยแพร่ยังไงซึ่งเซฟก็เขียนแบบ บรรยายออกมาแบบเวอร์วังอลังการมากๆ เขียนทุกอย่างตามที่ตัวเองคิดรู้สึกนะขณะนั้นลงไปด้วยถ้อยคำที่พยายามทำให้มันสละสลวยที่สุดเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเซฟอะได้คะแนนบวกเพิ่ม 5 คะแนนด้วยนะ ไม่รู้ว่าได้มาเพราะอะไรได้มาเพราะว่าส่งไวหรือว่าได้มาเพราะว่าเขียนเยอะ หรือว่าเขียนดี อันนี้จำไม่ได้เหมือนกัน แต่คิดว่ามันเป็นการเขียน essay ที่ดีมากๆที่สุดแล้วอะนะตอนนั้นตั้งแต่ที่เคยเขียนมานะรู้สึกแบบภูมิใจมากๆเหมือนกันว่าเอ้ยเราเขียนได้ด้วยเหรอเพราะว่ามันเปิด dict ก็ไม่ได้เปิด Google หาก็ไม่ได้อะมันต้องใช้ศัพท์ในหัวแล้วแบบ ตอนนั้นอะหัวก็ค่อนข้างตันแต่แบบเห็นเพื่อนข้างๆอะตั้งใจเขียนมากเราก็เลยแบบไม่ได้แล้วเราต้องมีส่งนะ เพราะว่าเราอะเช็ค grammar ก็ไม่ได้ว่าเฮ้ย grammar เราถูกป่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติทำการบ้านเขียน essay อะเราก็ต้องเช็คนิดนึงตาม Google ว่าเฮ้ยเราเขียนถูกตามหลัก grammar ไหมนะแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีมันก็เป็นการเขียนที่แบบว่ากดดันมากๆเลยนะคะ แต่ก็ผ่านมาได้แล้วเนี่ยนึกกลับไปก็ยังรู้สึกสนุกตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากๆกับการสอบสัมภาษณ์ณวันนั้นนะคะ พอสัมภาษณ์เสร็จนะคะ เราก็นั่งรอผลได้เลย ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากๆเซฟเองก็ไม่คิดว่าจะได้ไปจะติด เพราะว่าตอนสอบสัมภาษณ์อะเซฟก็แบบเจอคนเก่งเยอะมากๆ เจอเพื่อนที่เก่งเยอะมากๆ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะสามารถเป็นหนึ่งในนั้นได้นะคะ รวมไปถึงการสอบข้อเขียนที่เราก็ไม่รู้ว่าคะแนนของเราอ่ะเท่าไหร่ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะเอา part ข้อเขียนกับ part สัมภาษณ์อ่ะมารวมกันไหมเซฟก็ลุ้นมากๆว่าจะติดไหม เพราะว่าตอนที่เขาถามว่าใครไปอเมริกาบ้างในวันสัมภาษณ์อ่ะทุกคนยกมือแบบจะไปอเมริกา แล้วตอนนั้นนะเขาให้ไปแค่ประมาณ 3 หรือ 5 คนเซฟจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเซฟก็ติดเป็นหนึ่งในนั้นรู้สึกแบบเฮ้ยเราติดเหรอ ซึ่งผลนะคะจะประกาศในวันที่ 18 สิงหาคมนะคะสำหรับใครที่สมัครปีนี้เนาะผลของเซฟคือติดเป็นตัวจริงประเทศอเมริกานะคะ ตัวจริงกับตัวสำรองต่างกันยังไง ตัวจริงก็คือติดประเทศที่เราได้เลือกไว้ ส่วนตัวสำรองก็คือไม่ติด ก็ต้องรอให้มีการสละสิทธิ์เกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ การเป็นตัวสำรองของ AFS มีโอกาสได้ไปแบบเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าทุกปีก็มีคนสละสิทธิ์อยู่แล้ว รวมไปถึงสิทธิ์ในการเลือกประเทศเพิ่มด้วย เราอาจจะแบบเกิดการเปลี่ยนใจว่าเฮ้ยไม่อยากไปอันที่เลือกไว้แล้วอะเราก็สามารถเลือกใหม่ได้นะคะ แล้วก็รอนะคะให้ถึงคิวเราเขาก็จะเรียก ถามว่าเราอะพลาดหวังจากประเทศที่เราเลือกไปอะเราสามารถไปได้ไหมได้ เพราะว่าเพื่อนเซฟบางคนน่ะก็ติดเป็นตัวสำรองของอเมริกา ก็ยังสามารถไปอเมริกาได้ มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วก็แต่ละปีเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเซฟไม่อยากให้คาดหวังมาก แล้วก็อยากให้เปิดใจว่าทุกประเทศอ่ะก็มีสิ่งที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไปนะคะ ถามว่าเซฟแบบถ้าไม่ติดอเมริกาเซฟจะไปไหมเซฟก็ไปนะ เพราะว่าการไปต่างประเทศสักครั้งหนึ่งได้ไปอยู่ในชีวิตของโรงเรียนมัธยมอ่ะมันแตกต่างจากการไปทำงานหรือการไปเที่ยวหรือการไปเรียนมหาลัยนะ มันเป็นการสัมผัสชีวิตแบบวัยรุ่นนะซึ่งมันก็มีครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนเซฟคิดว่ามันจะทำให้เซฟได้มุมมองได้ความคิดใหม่ๆ เซฟก็เลยไม่ได้ติดใจในเรื่องของประเทศมากเท่าไหร่นะคะ พอผลประกาศเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเข้าสู่วันปฐมนิเทศ ซึ่งการปฐมนิเทศเนี่ยก็จัดเป็น 2 วันนะคะ ก็คือวันของตัวจริง แล้วก็ตัวสำรองที่ต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าข้อมูลที่จะได้รับแบบมันต่างกันนะคะ เขาก็เลยต้องแบ่งวันเนาะ ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นการฟังข้อมูลคร่าวๆของโครงการ ผู้ปกครองก็นั่งฟังด้วยนะคะว่าต้องทำอย่างไรบ้าง จ่ายเงินยังไง เตรียมเอกสารต่างๆยังไง ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นการฟังอบรมแบบแยกประเทศไปนะคะ ว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องไปอยู่ยังไง มีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงบ้าง ก็มีรุ่นพี่ศิษย์เก่าเนี่ยขึ้นมาให้คำแนะนำงานนี้เราก็จะได้เจอรุ่นพี่ศิษย์เก่าเยอะมากๆของแต่ละประเทศนะคะ ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลย เรียกว่าเป็นงานนัดเจอการพบปะกันครั้งแรกที่ดีมากๆเลยนะคะของ AFS ในส่วนของการชำระเงินนะคะ จะแบ่งเป็น 3 งวด งวดแรกประมาณ 50,000 บาท งวด 2 ก็เริ่มอัพขึ้นมาเป็นระดับแสนนะคะ งวด 3 ก็คือเคลียร์ส่วนที่เหลือให้หมดนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยแตกต่างออกไปนะ โซนอเมริกาจะอยู่ที่ 550,000 บาทถ้วน โซนยุโรปจะอยู่ที่ 400,000 ถึง 500,000 ไม่เกินนี้นะคะ ส่วนโซนอเมริกาใต้อันนี้ประมาณ 350,000 ถึง 450,000 ประมาณนี้ ส่วนแคนาดาจะอยู่ที่ 900,000 บาทถึง 1 ล้านบาทนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละปีไปว่าเป็นยังไง ไม่ได้มีแค่โซนพวกนี้นะ มีโซนที่เป็นพวกญี่ปุ่นต่างๆ แถบนี้แถบจีนก็มี ซึ่งหลากหลายมากๆ 40 ประเทศให้เลือก น้องๆเลือกได้ตามที่อยากไป ตามที่สนใจ ตามที่อยากลองไปใช้ชีวิตอยู่ได้เลยนะคะการไปแลกเปลี่ยนเนี่ยจริงๆมี 3 แบบนะ แบบที่เซฟไปคือส่วนที่ผู้ปกครองต้องออกเองนะคะ ก็คือการจ่ายเงินสมทบเพิ่มตามที่ได้กล่าวไปนะ แล้วแบบที่ 2 ก็คือแบบที่หน่วยงานหรือองค์กรเอกชนของรัฐที่มีโครงการในส่วนของการ support นะคะบุตรของพนักงานในการไปแลกเปลี่ยน อันนี้เซฟไม่แน่ใจว่ามีหน่วยงานหรือองค์กรไหนบ้าง หากเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับ AFS เอาได้นะคะ และส่วนที่3เนี่ยก็คือเป็นโครงการของนักเรียนไทยมุสลิมนะคะ ซึ่งโครงการจะออกเงินครอบคลุมให้หมดเลยนะ ในส่วนนี้ลองศึกษาข้อมูลดูได้นะคะ พอปฐมนิเทศเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รับเอกสารมาชุดหนึ่งนะคะ เป็นปึ้งเลยอะให้เราอะเตรียมเอกสารต่างๆ นั่นนี่ เพราะว่าการต้องไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแน่นอนว่าเราต้องทำการแนะนำตัวกับเขาอย่างครบถ้วนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยพื้นฐานของเราความชอบต่างๆ สุขภาพของเราเราก็ต้องกรอกข้อมูลให้ครบนะคะ ได้เอกสารมาปึ้งใหญ่แบบประมาณเนี้ยนี่คือเซฟแบบเก็บไว้นะ คือกรอกเยอะมากๆนะคะ มีในส่วนของการใส่รูปภาพครอบครัว แนะนำตัวเอง ต้องให้โรงเรียนต้องให้อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยเขียนจดหมายรับรอง กล่าวถึงเราคร่าวๆว่าเราเป็นคนยังไง ให้เราเขียนแนะนำตัวกับครอบครัวอุปถัมภ์ว่าเราชอบอะไรบ้าง มีไลฟ์สไตล์ยังไง พื้นฐานเป็นคนยังไงอยู่เป็นคนยังไง เพราะว่าเขาก็ต้องการรู้ในข้อมูลส่วนนี้เนาะ การจะรับเด็กสักคนมาอยู่ด้วยอ่ะก็ต้องศึกษาดูว่าเอ้ยเด็กคนนี้แบบเข้ากับเราได้ไหมประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะก็คือการตรวจสุขภาพ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องออกเงินในการตรวจสุขภาพเหมือนกันนะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ การตรวจเนี่ยเขาก็จะกำหนดโรงพยาบาลมาว่ามีโรงพยาบาลอะไรบ้างที่เราสามารถไปตรวจได้นะ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องกรอกเอกสารฟอร์มเป็นภาษาอังกฤษต้องให้คุณหมอจัดให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มันก็จะมีกระบวนการที่ซับซ้อนขึ้นมานิดนึงเนาะ การตรวจเนี่ยก็จะครอบคลุมทุกอย่างเลย เหมือนตรวจสุขภาพใหม่อะเซฟก็ไม่เคยไปตรวจมาเหมือนกัน ก็เป็นการตรวจสุขภาพครั้งแรก แล้วก็เป็นการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ เพราะว่าวัคซีนบางตัวมันก็ต้องฉีดใหม่แล้ว เพราะว่าเราฉีดไปตั้งแต่แบบแรกเกิดตั้งแต่เด็กวัยแบบเบาะเราก็ต้องมาฉีดใหม่นะคะ รวมไปถึงบางประเทศเนี่ยก็จะกำหนดให้ฉีดวัคซีนเฉพาะของที่นั่นด้วยนะคะ เซฟโดนไปประมาณ 7 เข็มอะคือแบบเยอะมากๆ ฉีดจนแบบแขนพรุนเลยนะคะ กับการไปต่างประเทศก็คือยอมเจ็บตัวนิดนึง แต่ก็คุ้มค่าค่ะ บอกว่าการเตรียมเอกสารต่างๆอ่ะให้เตรียมตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานกับโรงเรียน การเขียนของเราเอง การกรอกข้อมูลต่างๆอ่ะอาศัยระยะเวลานะคะ ทางที่ดีเนี่ยอย่าให้มันมีการสะกดผิดต้องตรวจทานดีๆนะ จะได้ไม่ต้องแก้เยอะไม่ต้องยุ่งยากอะไรตรงนี้มากนะคะ ซึ่งก็จะมีการสอบวัดภาษาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะไปประเทศไหนอ่ะเขาก็จะมีการจัดสอบอยู่แล้วว่าเฮ้ยทักษะการใช้ภาษาของเราอ่ะมันดีแค่ไหนนะคะ โดยเฉพาะประเทศที่ใช้ภาษาที่3เนี่ยเขาก็เหมือนมีการสอนใช้ภาษาด้วยนะ เห็นรุ่นน้องอ่ะไปเรียนอยู่ก็ลองศึกษาดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะคะ ยังไงเขาก็จะมีการบอกอยู่แล้วแหละนะว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ในช่วงระหว่างนี้นะคะ พวกข้อมูลต่างๆเนี่ยทาง AFS เขาก็จะทยอยส่งเมลมาเรื่อยๆว่าเราต้องทำอะไรบ้างทำอะไรยังไงนะคะ ก็ต้องคอยเช็คอีเมลอัปเดตดูดีๆนะคะ หลังจากนั้นพอทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บส่งเอกสารทุกอย่างไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการเหมือนอัดเสียงแนะนำตัวส่งไปด้วยนะ เพื่อให้ครอบครัวทางนั้นน่ะได้ยินว่าเอ้ยเสียงเราเป็นยังไงแบบก็วิเคราะห์เราจากเสียงอะว่าเราจะเป็นบุคลิกภาพยังไงประมาณไหนนะคะ ก็สนุกดีเหมือนกันแม้จะเป็นการอัดสั้นๆนะเซฟแบบอัดอยู่หลาย take มากๆนะคะ กับการอัดเสียง จากนั้นพอทุกอย่างเสร็จสิ้นปุ๊บ เราก็นั่งรอการตอบรับของครอบครัวอุปถัมภ์ฝั่งนู้นได้เลยนะคะ พอได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งอีเมลมาว่าเราได้แล้ว แล้วก็ได้เรียนที่ไหนได้อยู่เมืองไหนได้อยู่ที่ไหนอะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งการได้ host ช้าหรือเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะคะ บางคนได้ตั้งแต่แบบส่งเอกสารเสร็จไปไม่กี่วัน ไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่เดือนนะก็ได้แล้วอยู่ที่คนเซฟได้ช้ามากๆนะคะและหลายๆคนนะก็ได้ช้ามากๆ ซึ่งการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 เฟสนะคะนั่นก็คือปลายเดือนกรกฎาคมช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนสิงหา แล้วก็อีก late สุดนะคะ คือกันยาก็จะเป็นประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าโรงเรียนอ่ะจะเปิดช่วงสิงหา ถ้าไปช้าเกินนี้ก็ไปเริ่มช้าเซฟไปช้าเหมือนกันก็เริ่มช้าเหมือนกันนะคะ ไม่อยากให้น้องๆเนี่ยคาดหวังว่าจะได้ไปอยู่ในเมืองไหนที่ไหนอย่างไปอเมริกาอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่มีทางที่ทุกคนจะได้อยู่แบบ LA หรือว่าฟลอริดาไมอามี่มันเป็นเรื่องยากมากๆ ถามว่ามีคนอยู่ไหมมันมีคนอยู่เมืองหลักๆใหญ่ๆไหมมีนะคะ แต่ส่วนมากนะคะ ก็คือจะไปอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่งของประเทศอาจจะเป็นเมืองที่เราอ่ะไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอ่ะทุกที่ก็มีอะไรที่แบบน่าค้นหาเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ อยากให้ลองไปสัมผัสดูจริงๆอ่ะไม่อยากให้เสียใจที่แบบเฮ้ยได้อยู่เมืองที่แบบเมืองอะไรวะเราไม่รู้จักเลยอ่ะนี่คือที่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วมันอาจจะแบบมีเมืองที่ดีมากๆที่ยังไม่ค่อยแบบเป็นที่นิยม ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักแล้วเราได้ไปสัมผัสได้ไปอยู่อ่ะจริงๆเซว่าการไปอยู่เมืองที่สงบสงบอ่ะดีเหมือนกันนะไม่ใช่แบบไปอยู่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่ที่แบบจอกแจกวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการสัมผัสชีวิตที่คล้ายๆบ้านเราคล้ายๆกรุงเทพมากไปหน่อยนะ ถ้าไปอยู่ไกลๆไปอยู่ที่แบบมีธรรมชาติสวยๆอ่ะมันคุ้มค่านะแบบตื่นมาได้เสพวิวได้ดูบรรยากาศสวยๆทุกวันที่ไทยอ่ะหายาก มันก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ของเราที่เราไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะก็อยากให้ทุกคนอ่ะภูมิใจแล้วก็ดีใจกับสิ่งที่เราได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้อ่ะก็มักจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเรานะคะ ถามว่าจำเป็นต้องมีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษไหมหรือว่าภาษาที่3ไหมถึงจะไปแลกเปลี่ยนได้ อันนี้เซฟว่าไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น แต่อยากให้รู้พื้นฐานบ้างนะ โดยเฉพาะการสอบข้อเขียนที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ มันก็จำเป็นต้องรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าหลักภาษาเบื้องต้นคืออะไร ถามว่าจำเป็นต้องพูดให้เหมือน native speaker ไหมต้องมี accent ที่ดีมากไหมเนี่ยเซฟว่าอันเนี้ยไม่จำเป็นเพราะว่าก่อนจะไปแลกเปลี่ยนอ่ะเซฟก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้ดีมากขนาดนั้นนะ ก็พูดได้แบบพออ่านออกเขียนได้สื่อสารได้แต่ว่าไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะ มันเพิ่งจะมาดีตอนที่กลับมาจากแลกเปลี่ยนแล้วก็ตอนไปแลกเปลี่ยนอะแน่นอนการไปอยู่อะมันก็ต้องเกิดการเรียนรู้ใช่ป่ะแล้วเขาไม่ได้ต้องการคนเก่งนะเขาต้องการคนที่มั่นใจกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะนั่นคือการเบื้องต้นของการเอาตัวรอดในสังคมใหม่อยู่แล้วนะก็จำเป็นที่เราจะต้องฝึกฝนพยายามนะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ดีมากๆมาก่อน ก่อนบินนะคะ ประมาณต้นปีของปีที่เราจะต้องไปแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะมีการจัดค่าย AFS เนาะซึ่งเป็นค่ายที่อบอุ่นมากๆ รุ่นพี่ทุกคนน่ารักมากๆนะคะ จะดีกว่านี้ถ้าเกิดไม่มีโควิดเซฟไม่แน่ใจว่าปีหน้าจะยังไง ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะอาจจะมีก็ได้นะคะ ปีที่เซฟไปอ่ะค่ายสนุกมากๆ มีกิจกรรมมากมายให้ทำได้เจอเพื่อนได้ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนอ่ะประมาณ 4 วัน 3 คืนนะ แล้วแบบต้องมี mate ใช่ป่ะตอนนอน ซึ่งแบบ mate น่ารักมากๆ เพื่อนๆทุกคนน่ะน่ารักมากๆ แล้วเซฟก็ยังติดต่อกับเพื่อนทุกคนอยู่นะคะ มันเป็นการได้ connection ได้มิตรภาพใหม่ๆ ได้เจอสังคมใหม่ๆ ที่ดีมากๆนะคะ ช่วงที่มีโควิดอ่ะเหมือนค่ายเขาจะจัดเป็นแบบออนไลน์แทนนะคะ ก็คิดว่าสนุกเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่ค่ายทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะ ปรึกษาได้คุยได้ทุกเรื่องเลย ต่อมานะคะก็จะถึงการสัมภาษณ์ทำวีซ่าเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็นั่นแหละต้องกรอกข้อมูลทำวีซ่าเองเข้าระบบทำวีซ่านะคะ แล้วก็การไปสัมภาษณ์ ซึ่งการสัมภาษณ์ถามว่ายากมากไหม มันเป็นวีซ่า J1 ของนักเรียนแลกเปลี่ยนเซฟว่ามันไม่ได้ยากมาก ก็คือการสัมภาษณ์เบื้องต้น ถามว่าจะไปเมืองไหนไปรัฐไหน รู้หรือยังว่าจะอยู่ที่ไหน แล้วก็ไปจะไปทำอะไรบ้างนะคะ มันก็จะเป็นประมาณเนี้ยไม่ได้ยากอะไร ขอแค่ให้มั่นใจในการตอบ พอพูดตอบได้อะก็โอเคแล้วนะคะ ไม่ได้กดดันมากมายอะไร แต่ว่าก็ใช้ระยะเวลาในการรอนานนิดนึง แต่ว่าทางเนี้ยเอเจนซี่เขาดูแลให้ใช่ไหมมันก็จะไม่ได้ยุ่งยากมากขนาดนั้นนะคะ ในส่วนของการทำวีซ่า มันก็จะง่ายกว่าการที่ต้องไปเองที่ต้องทำเอง พอถึงวันที่ต้องบินไปต่างประเทศนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ใจหายไปแวบนึงนะคะ โดยเฉพาะตอนขึ้นเครื่องบินอะมันรู้สึกโหวงเหวงมากแบบว่าเฮ้ยเราต้องแบบจากไปจากที่เนี่ยประมาณ 10 เดือนจริงๆหรอ คือมันก็เป็นระยะเวลาที่ดูเหมือนไม่ได้นานมาก เพราะว่ามันยังไม่ถึงปีเลยอะแต่ในความรู้สึกคือมันนานนานแบบเราต้องไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ จะไปเจอเพื่อนแบบไหนก็ไม่รู้ จะได้ไปเรียนที่ไหนก็ไม่รู้ มันยังรู้สึกผูกพันกับที่นี่อยู่นะ แรกๆไปถึงอะคือแบบโอ้ยแบบนอนไม่อยากจะหลับคิดถึงบ้านไม่อยากจะกินอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งประมาณเดือน 2 เดือน เริ่มเข้าที่เข้าทาง เริ่มมีเพื่อน เริ่มมีกลุ่ม เริ่มเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่สนใจ เริ่มหาอะไรที่แบบสนุกทำได้อะมันก็จะรู้สึกลืมๆที่นี่ไปเอง แล้วก็ลืมลืมไปเรื่อยๆนะจนถึงวันกลับอะหลายๆคนก็ไม่อยากจะกลับเลยนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะกลับเลยเหมือนกัน ไปแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะคะ พยายามใช้ภาษาของที่นั่นให้มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้ไปอยู่ในสังคมที่บริบทแวดล้อมไปด้วยภาษานั้นๆนะคะ อย่างไปอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยพยายามใช้ภาษาฝรั่งเศสให้เยอะๆ เพราะว่ากลับมา ก็โอกาสน้อยมากที่จะได้ใช้นะ ไปอยู่ที่นู่นใช่ปะก็พยายามเสพหนังสือ เสพหนัง เสพเพลงต่างๆ ที่เป็นภาษาของเขาให้มากนะคะ ขนาดภาษาอังกฤษเองเนี่ยกลับมายังใช้น้อยมากๆอ่ะ ใช้แค่ตอนคุยกับคนฝั่งทางนู้นนะ คนฝั่งทางเนี้ยถามว่าใช้ภาษาอังกฤษไหมก็ไม่ นอกจากตอนดูหนังฟังเพลงอ่ะเราก็แทบไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มันก็ยากที่เราจะใช้ที่นี่เนาะ เพราะงั้นแล้วพยายามเก็บเกี่ยวแล้วก็ตักตวง สิ่งที่เราจะสามารถตักตวงได้จากที่ที่เราไปแลกเปลี่ยนมาให้มากที่สุดนะคะ ไปแลกเปลี่ยนก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาจะโดดเดี่ยวเนาะ เพราะว่าเรามี host มี liaison นะคะ liaison คือคนที่คอยให้คำปรึกษาเรารับฟังเราเวลาเราแบบมีปัญหากับ host นะ เขาก็จะคอยจัดการปัญหาต่างๆ ได้นะคะ รวมไปถึงการติดตามดูเราว่าเฮ้ยเราอยู่กับ host ได้ไหมโอเคไหมชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการรวมกลุ่มกันของนักเรียนจากต่างประเทศทั่วโลกนะที่มาอยู่เขตเดียวกับเรานะคะเขาก็จะมีการตั้งกลุ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็คอยนัดเจอพบปะพูดคุยกันทุกเดือนนะคะ เพื่อเป็นการอัปเดตชีวิตความเป็นไปนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะอยู่ได้ไหมจะอยู่ยังไง เพราะว่า AFS เขาดูแลดีแน่นอนนะคะ ไปแลกเปลี่ยนก็อยากให้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะให้ลองในสิ่งที่ที่ไทยไม่สามารถทำได้ ซึ่งมันก็มีหลายอย่างมาก ๆ นะคะ อยากให้เปิดใจกับทุก ๆ เรื่องเนาะเพราะว่าอะไร ๆ ก็เกิดขึ้นได้นะ ถามว่าปัญหาที่จะต้องเจอที่นั่นมีไหมเซฟเชื่อว่าทุกคนน่ะเจอปัญหาเฉพาะของตัวเอง บางคนก็มีปัญหากับเพื่อน มีปัญหากับ host มีปัญหากับนั่นกับนี่ มันเกิดขึ้นได้เราก็ต้องปรับตัวยอมรับนะคะ หรือว่าหาวิธีการแก้ไขด้วยตัวของเราเองเนาะเรียกได้ว่าท้าทายมากๆเลย ได้เจอ challenge ต่างๆ มากมาย สนุกทุกวันแน่นอนค่ะ การเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมันก็ไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดนะ ไม่ใช่แบบไปอยู่ไปเรียนอย่างเดียวอ่ะมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องเจอแล้วก็ต้องรับมือกับมันนะคะ ถามว่าไปแลกเปลี่ยนเราได้อะไรกลับมาบ้างนะ ก็ได้หลายอย่างมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นภาษานะคะ ได้มุมมองความคิดทัศนคติใหม่ ๆ นะ รวมไปถึงได้มิตรภาพได้connection ด้วยทั้งจากที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะ มันดีมากๆเลยนะคะ กับการไปแลกเปลี่ยน ใครที่อยากไปต่างประเทศอยู่หรือว่ามองหาโอกาสอยู่เซฟว่านี่ก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะคะ อย่าลืมว่าไปแลกเปลี่ยนตอนเป็นวัยรุ่นตอนเป็นเด็ก high school เนี่ยมันก็แตกต่างจากการไปทำงาน การไปเที่ยวอย่างที่เซฟเคยบอกไปแล้วเนาะ เพราะงั้นแล้วโอกาสมาถึงแล้วก็รีบตักตวงไว้นะคะ เพื่อนๆจะไม่เสียดายแน่นอนที่ได้ไปแลกเปลี่ยนนะคะ โอเคค่ะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมที่สงสัยอยากถามเซฟเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะ เดี๋ยวเซฟพยายามแปะลิงก์ข้อมูลทุกอย่างไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เซฟด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ